อ๋อสองห้าสอง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ แอดมณีนะคะมาอยู่ที่กระท่อมนะคะ ละสังขาร
รับรูปมันเจอ
วันนี้อุดหนุนลอตเตอรี่นะคะ
อีกแล้ว
กับพี่และเนาะกับพี่และใบหนึ่งนะคะ มาก็เจอพี่และแล้วก็ทีมงานพี่และเนาะทีมงานขายลอตเตอรี่ วันนี้ลุงหมายไม่มาเนาะไม่เห็นลุงหมาย
ลุงหมายไม่มาครับ ยังไม่เข้ามา
อ๋อยังไม่เข้ามาเนาะ
สักพักคงจะมามั้ง
อ๋อค่ะ
กำลังนอนฝัน
ให้นอน <laughs> นอนฟันกันป่ะจ๊ะ นะคะ วันนี้ก็ตามความฝันของพี่ทัศน์เหมือนเดิมเนาะ จ้ะ ฝันดีหรือยังเนาะฝันว่ายังไงบ้างเนาะค่ะ ฝันว่ายังไงบ้างคะเดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่า ขอเสียงหน่อยนะคะ <laughs>
อันนี้ นี่ให้ให้ดูเลขเลยครับ
ให้ดูเลขนี้เลยบ่
ครับ
เอ สี่
เอ ซี หนึ่งสี่
เอสี่
เขียนตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด
อันนี้คือพี่เขียนเองบ่จ๊ะ
ครับเขียนเอง
พันตองวดมัน
กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านดุล
โอ้เลยสวย
ตัวเลขนะคะได้ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์บ่จ๊ะ
ครับ
ต่องวดเลย
อืม ฝันว่ายังไงบ้างคะ
อันนี้เหมือนกับไม่นอนฝันเลยคือไปนั่งสมาธิบนกระท่อม ลองนั่งสมาธิพุทโธพุทโธดูทีนี้ก็เหมือนมีคนมาเยอะแยะ เหมือนมีคนมาไล่ให้ลง คือ เหมือนบริวารหลวงปู่ให้ลงจากกระท่อมคือไม่ให้นั่ง
อ๋อ
ผมก็เลยมามาลองนั่งดูที่ที่นอนในเต็นท์
อ๋อ
ก็เห็นเลขลอยมาเลขที่ออกแล้วแหละเลข ไอ้ที่ออกรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อเลขที่ออกรางวัลที่หนึ่ง
ครับเป็น เลขอะไรพี่จำไม่ได้เลย สี่
สองสี่สองบ่
เอ่อสี่สองสี่หกศูนย์สาม แล้วมันขึ้นอย่างนี้เลยขึ้นมาแบบนี้
อ๋อ
แล้วไอ้ข้างหน้าข้างหน้าสี่สองสี่มันร่วงลงมาร่วงลงมาก็คือสี่สอง
บอก อ๋อ
ตกลงมานั่นแหละผม ให้ เขียนไว้สี่สองแล้วก็ ไอ้สี่ สี่ที่ลงมาก็คือหนึ่งสี่ลงครั้งเดียวก็คือ หนึ่งสี่ก็คือเลขเก่าที่หลวงปู่รดน้ำให้เป็นครุเบอร์สิบสี่
จ้ะ
ก็เลยเขียนไว้หนึ่งสี่ แล้วก็ มานอนจะ จะจะลืมตาก็กลัวเลขมันหายกันเลย เขาเรียกอะไรคือนอนต่อเลยไม่กลับไม่ไม่นั่งสมาธินอนต่อ
อ๋อนอนโต อืม
นอนต่อก็ เหมือนมีคนเยอะแยะที่ที่อยู่ในกระท่อมนี่แหละ พาไปที่บ้านเลขที่ห้าสิบสองในหมู่บ้านรุน
อืม อ๋อพาพี่ไปป่ะจ๊ะ
ครับพาผมไป
โอ้
ผมก็หลับตานอน เขาพาไปก็ไปเห็นเขาเขียนไว้แบบนี้ห้าห้าหนึ่ง
อืม
ครับในบ้านเลขที่ห้าสิบสองเลขที่ห้าสิบสองเขาก็เป็นป้ายแบบนี้สี่เหลี่ยม
อืม ค่ะป้ายสี่เหลี่ยม
ครับเป็นห้าสิบสองก็คือในหมู่บ้านก็มีคนเลขที่ห้าสิบสองจริงๆก็คือลุงเนย ในหมู่บ้านรุน
มี อ๋อมีใช่ไหมคะ
ครับมีจริงๆก็เลขที่ห้าสิบสอง ครับก็เลยผมเขียนไว้ตั้งแต่คืนวันที่สิบเจ็ด
อ๋อ อ๋อเขียนไว้ตั้ง
จะว่าฝันก็ไม่ฝันก็คือมันครึ่งหลับครึ่งมันนั่งสมาธินะพูดง่ายๆก็คือเราหลับตาแล้วก็
จ้ะ เห็น
เห็น ใบลอตเตอรี่ใหญ่ขนาดนี้เลยขึ้นมาแต่เลข้ที่มันออกแล้วก็คือ
โอ
สี่สองสี่หกศูนย์สาม
รางวัลที่หนึ่งเมื่อกี้เนาะ
ครับรางวัลที่หนึ่งที่ออกแล้ว
ค่ะ
ไม่แน่อาจจะมาอีก
ก็ไม่รู้แต่แต่สี่สองข้างหน้านี่มันร่วงลงมาจากใบใบลอตเตอรี่ใหญ่ๆนี่มันร่วงลงมาคือมัน
อ๋อ
เหมือนกับที่เขาเรียกอะไรมันระแบกนะ
อ๋อจ้ะมันหลุดมันหลุด
มันระเบ มันหลุด
มันหลุดลง
มันหลุด จ้ะ
<laughs> ลงมาก็สี่สองแต่หนึ่งสี่นี่ก็คือมันหล่นเลขสี่มาตัวเดียวก็เลยใส่หนึ่งสี่ที่ ฝันว่าหลวงปู่รดน้ำให้ครุเบอร์สิบสี่นั่นแหละก็เลย
จ้ะ
ให้ซื้อหนึ่งสี่แล้วก็ มี น่าจะเป็นบริวารของหลวงปู่พาไปที่บ้านเลขที่ห้าสิบสอง ก็เลยไปเห็นเลขนี้ที่เขาเขียนให้มันเลขมันจะลอยลอยมา
อืม ค่ะ
ในเลขที่นี้ก็เห็นแบบนี้เลยก็เลยเขียนแบบนี้
ค่ะ
ครับ
ห้าห้าหนึ่งแล้วก็ห้าสอง
ครับ ครับ แต่จุดธูปเมื่อกี้ก็หกสองห้า
ค่ะ
เหมือนกัน
ก็ตัวเดียวกันเนาะพี่เนาะ
ครับตัวเดียวกัน
จ้ะ กับเลขเลขฝันกับเลขธูปเสียงทายก็เหมือนกันเนาะ
ครับเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ก็ ไม่รู้ว่ามันมาหรือเปล่าเนี่ยผมงอกแล้วฟัน <laughs> ถ้าถ้างวดนี้ไม่เข้าสงสัยเต็มหัวเลย
แอดมีขอหัวเราะก่อนนะคะท่านผู้ชม
ครับ มันมันผิด คือมันไม่เข้าตั้งแต่ ใบลอตเตอรี่สองใบใบที่เจ็ดก็คือถ้าถ้าตีได้ก็ได้แหละ
เลขฝันของพี่ทัศน์นะคะ
จ้ะคือเราเรา
มันออก
สี่สองห้า
จับไม่ถูกเนาะพี่เนาะ
ครับจับไม่ถูกเองคือเลขมัน
ตรง
ตัวเลข
เข้าทุกงวดแต่ผมจับไม่ถูกเอง
ทูปที่พี่ทัศน์จุดนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับงวดที่ผ่านมาก็ถูกแต่เราจับจับไม่เข้าคือมันสี่สองมันมาออกข้างหน้าของรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
ครับ ก็เลยงวดนี้ก็ลองเสี่ยงดูถ้าชอบก็ซื้อตามถ้าไม่ชอบเราก็
ผ่านเนาะพี่เนาะ
เลื่อนเลื่อนไปครับ
ค่ะไม่ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เนาะจ้ะ
ครับเลื่อนผ่านไป ถ้าชอบเลขในกระท่อมละสังขารนี้ที่ผมอยู่ก็ซื้อตามไปผิดถูกก็อย่าว่ากัน
ตรงกับเลขเสียงทาย ที่จุดได้นะคะท่านผู้ชม
จ้ะ
ครับ
แล้วพี่ก็ซื้อไว้
ผมก็ซื้อไว้หลายใบเลยแต่ก่อนผมไม่ซื้อแต่เดี๋ยวนี้ผมเห็นเลขอะไรซื้อเอาหมดเลย
เนาะ
ครับ
ค่ะ
เผื่อมันถูก
เมื่อกี้แอดมินีก็เสี่ยงให้พี่ใบหนึ่งเนาะ
ครับ
ค่ะให้พิทัศน์รางวัลพิทัศน์นะคะ
เก้า เก้าสองห้า
จ้ะ
ครับ
ให้รางวัลพิทัศน์
<laughs> ผมนอนฟันมาจนผมงอกข้างนี้ข้างนี้เลยยังตรงกลาง <laughs> ถ้างวดนี้ไม่เข้าสงสัยงอกทั้งหมดเลยตรงกลาง
กับความฝันพิทัศน์นะคะฝันได้นะคะแต่ว่า เราจับไม่ถูกนะคะเราจับคู่ไม่ได้นะคะท่านผู้ชม
ครับ
ตั้งแต่ฝันเห็นอาปู่ให้ลอตเตอรี่เนาะ
ครับผู้ให้ลอตเตอรี่
จ้ะ
แต่มันจับไม่เข้าคือไปจับ สามสี่เจ็ดแต่มันออกสามศูนย์เจ็ด
ค่ะ ได้หรือยัง
แต่นี่ก็ มาอีกสี่สองครั้งที่สามถ้า ครั้งที่สามถ้าสี่สองไม่ออกหรือห้าสองไม่ออกสงสัยต้องไปยอมผมแล้วทีนี้
<laughs> ไปย้อมผมให้เป็นผมดำเนาะ
ครับไอเป็นผมดำ
จ้ะ
<laughs> อันนี้สงสัยได้ยินน้อยเสียงนี่ปกติไม่ค่อยได้ยินเสียงบอกไป
ค่ะได้ยินเนาะแต่ก่อนอ่าพี่ก็ไม่ค่อยสบายเนาะเป็นหวัดนะคะ
ครับ ครับ อันนี้ก็เมื่อคืนก็ นอนจนรึงเวอร์ปรึกเลย
อ๋อ
ตัวสั่น
ไม่สบายเหมือนกันป่ะจ๊ะ
ครับเมื่อคืนก็นอนสั่นแบบนี้เลยคนเดียว
ตัวสั่น สั่นทั้งคืน
โอ้
ถ้า ถ้านอนไปถ้าตายก็ตายอยู่คนเดียวเลยอยู่ในเต็นท์
อืม
สงสัยแอดมันนี่มาเปิดเห็นก็ได้เลขกับตัวนั้น
แอดมินก็สนุกสนุกนะคะท่านผู้ชม
ครับ
เป็นคนที่ชอบหัวเราะนะคะ
แต่สองห้าของพี่ทัศน์นี่เข้าหลายอันนี้อยู่นะหลาย
หลายที่มากเลย
หลายสำนักบอก
ที่
เข้าหลายสำนักจ้ะ
ครับ
ค่ะ
จ้ะ
แต่นี่มันฝันตรงงวดเข้ากับตรงงวดเลยเนาะวันที่สิบเจ็ด
จ้ะใช่ค่ะ
จ้ะ
คือคือจะว่าฝันก็ไม่ฝันคือผมนั่งนั่งขัดสมาลองลองนั่งสมาธิดูครั้งแรกเลย
นั่งนั่งเนาะ จ้ะ
แต่ถ้านั่ง เรื่อยๆมันเลขจะไม่ค่อยเข้า
อืม
เลขไม่ค่อยไม่ค่อยฝันก็ต้องนอนฝันเอาบ้างนั่งบ้าง
จ้ะ นั่งบ้างฝันบ้างเนาะ
ครับ ครับ
จ้ะ งวดนี้ก็ขอให้ได้เนาะ
ครับทำไม่ได้
ได้ทุกงวดนะคะแต่เพียงแต่ว่าเราจับไม่ถูกค่ะแค่นั้นเองเนาะ
มันมันจับจับไม่เข้าเองครับจับมันจับไม่เข้าอย่างอย่างนี้ก็เราก็แยกเป็นสองตัวก็คือห้าห้ากับห้าหนึ่ง
จ้ะ
ครับไม่ใช่ว่าสามตัวเราก็บุกไปทั้งสามตัวเลย
จ้ะตัดเล่นเอาเนาะ
อันนี้ ครับอันนี้ถ้าชอบชอบตัวไหนก็ลงตัวนั้น
ค่ะ
ครับ แต่ถ้าที่ผมชอบจริงๆก็คือตัวนี้
สี่สอง
กับตัวนี้ครับ
สี่สองกับห้าห้าหนึ่ง
อืม
ครับแต่ในรองรองรองสี่สอง ก็รองหนึ่งสี่
อ๋อ
อันนี้น่าจะมาล่างเพราะมันร่วงลงมา
แต่ว่าหนูชอบ ห้าสอง
จ้ะสี่สองเนาะ
ครับครับ
ใช่
อาจจะมาล่างเนาะพี่ว่าเนาะ
ครับ ครับแต่อันนี้ลอยลอยก็คือน่าจะเป็นบน
ลอยน่าจะเป็นหก
ครับน่าจะเป็นบนเลยบน
น่าจะเป็นบน
โอ้เลขบนอ๋อ
ครับบน
แต่ตัวที่ร่วงมาคือน่าจะเป็นล่าง
คือ ล่างครับร่วงเพราะมัน
อืม
อ๋อ
ร่วงมา
ที่ร่วงลงมาก็คือสี่สองเนาะ
ครับสี่สอง
ค่ะที่ลอยมาก็คือ
ห้าห้าหนึ่ง
ห้าห้าหนึ่ง
อันนี้ในบ้านเลขที่ห้าสิบสอง
สามตัว อันนี้บ้านเลขที่ห้าสิบสอง
เป็นเป็นบ้านของลุงที่อยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละ
อืม
อืม
มีทับมีอะไรไหมคะ
ก็เลาะ ไม่มีเลขที่ห้าสิบสองเลย
ไม่มี
ห้าสิบสองโดดๆเลยใช่
ผมไปถามดู
แล้วแล้ว
ไหมพี่
แล้วครับ
คุณลุงอ่าเลขที่บ้านของคุณลุงห้าสองนี่คืออายุเท่าไหร่คะ
โอ้ไม่ได้ถามเลย
อ๋อไม่ได้ถามเนาะ
<laughs> เป็นลุงเนยชื่อลุงเนย
อ๋อชื่อลุงเนย
ครับ
อ๋อค่ะที่บ้านรุนเนาะ
อยู่ในทางโค้งของหมู่บ้านใกล้บ้านผู้ใหญ่
อ๋อ
ไม่รู้อายุแก่เท่าไหร่
อืมทางโค้งที่เรามาเมื่อกี้บอก
ครับทางโค้งใน
ติดถนนใหญ่ใช่ไหมคะ
ครับ
ติดบ้านผู้ใหญ่
อืม
ติดบ้านผู้ใหญ่ประเทือง
เห็นอยู่ค่ะบ้านผู้ใหญ่
อืม ใกล้กันแต่เป็นบ้านที่มี ไอ้ตรงทางโค้งพอดีโค้งก็อยู่ในในโค้งเลยถ้าหลุดโค้งก็บ้านลุงเนยพอดี
อ๋อ อ๋ออยู่ฟ้ามือใช่ไหมคะ
ครับถ้ามาจากนี้ก็อยู่ขวามือ
อ๋อ
ถ้ามาจากทิศตะวันออกก็อยู่ซ้ายมือ
จ้ะ
เมื่อวานแกก็มาฉีดมะม่วงหิมพานต์ตรงนี้แหละ
บอก
ไม่ได้ถามอายุแกเมื่อวาน
อ๋อ คิดว่าประมาณเท่าไหร่คะพี่คิดคิดว่า อายุเยอะแล้วบอกคะ
วัน น่าจะหกสิบขึ้น
อ๋อหกสิบขึ้นเนาะประมาณหกสิบขึ้นเนาะ
ครับ ถ้าเราเห็นหกสองก็เอาหกสิบสองไป
<laughs> ไม่ได้ถามเนาะ
ครับ
จ้ะคิดคิดว่าอายุหกสิบกว่าเห็บหกสิบขึ้นนะคะ
ครับ แล้วผมก็ไปบวกไอ้เลขนั้น สี่สองสี่หกศูนย์สามผมก็ไปบวกสี่ บวกสองบวกสี่ก็เป็นสิบ หกบวกศูนย์บวกสามก็เป็นสิบแล้วผมก็ไปตีสองหนึ่งแต่ผมไม่ได้เขียน
อืม อืมค่ะ
แต่ไม่รู้มันมาหรือเปล่าเลขเยอะก็เอาแค่นี้แหละ
จ้ะ จ้ะเอาแค่นี้พอเนาะ
ครับ
ส่วนจะมาไม่มาเราก็ไม่รู้เนาะ
ไม่มีใครรู้มาก่อนหรอก
จ้ะ
จะมาไม่มารอลุ้นนะคะ
ขนาดตัวเราไม่รู้ว่าตายวันไหน
ใช่ค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทาง
จะเป็นแนวทางใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะพี่เนาะ
ครับ ไอคนที่ ครับ ไอคนที่คอมเมนต์ด่าว่าเขาก็ด่าจนตายนั่นแหละ
<laughs> จ้ะ
ก็งวดนี้ก็